ปัญหาขยะพลาสติกเป็นปัญหาที่ทุกประเทศทั่วโลกกำลังได้รับผลกระทบไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย และนี่เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกเดือด ในหนึ่งปี คนไทยทิ้งขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว Single Use Plastic กว่า สาม ล้านตันต่อปี ทิ้งถุงพลาสติก สี่หมื่นห้าพัน ล้านใบต่อปี ทิ้งแก้วพลาสติก เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านใบต่อปี ทิ้งหลอดพลาสติก ห้าพัน ล้านหลอดต่อปี ที่ผ่านมาประเทศไทยมีการนำขยะพลาสติกกลับไปใช้ประโยชน์เฉลี่ยเพียงปีละ ศูนย์จุดเจ็ด ล้านตัน ส่วนที่เหลือ สองจุดหนึ่งแปด ล้านตัน ส่วนใหญ่เป็นพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว จะถูกนำไปกำจัดโดยการฝังกลบ ร่วมกับขยะมูลฝอยอื่นๆ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ล้านตัน โดยไม่มีการนำกลับไปใช้ประโยชน์ใหม่ และสุดท้ายตกค้างในสิ่งแวดล้อม กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมมีภารกิจในการส่งเสริม สร้างการรับรู้ สร้างกระบวนการมีส่วนร่วม และสนับสนุนให้ทุกหน่วยงาน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนภารกิจด้านสิ่งแวดล้อม ให้ทุกคนในสังคม เกิดความตระหนักเล็งเห็นถึงคุณค่าของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด และการรักษาสมดุลระหว่างมนุษย์กับทรัพยากร ลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน วันนี้กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม เป็นส่วนหนึ่งและพร้อมใจผนึกกำลังบุคลากรทุกคน ร่วมกันประกาศมาตรการลด เลิก การใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว Single Use Plastic ในองค์กร ดังนี้ หนึ่ง เลิกการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว สาม ประเภท ได้แก่ ถุงพลาสติกหูหิ้วชนิดบาง หรือถุงก๊อบแก๊ป แก้วพลาสติก หลอดพลาสติก และถ้วยพลาสติกห้ามนำเข้าในอาคารของกรมโดยเด็ดขาด สอง ส่งเสริมการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือใช้บรรจุภัณฑ์ทดแทนพลาสติกในการจัดประชุมสัมมนา หรือการจัดกิจกรรมต่างๆ สาม บุคลากรทุกคนพกถุงผ้า แก้วน้ำส่วนตัว กล่องข้าว ปิ่นโต สำหรับบรรจุอาหารและเครื่องดื่มในชีวิตประจำวัน โดยบุคลากรทุกคนปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและสร้างสังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกัน ประเทศไทยเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำและมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยการมีส่วนร่วมของประชาชน กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแล้ววันนี้